ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ราศีเมถุนเป็นราศีธาตุลม มีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ การเจรจา การเรียนรู้ และการปรับตัว ดังนั้นชาวราศีเมถุนจึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูด ฉลาดพลิกแพลง และมักหาทางออกได้เสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในช่วงครึ่งปีแรก 2568 หลายคนที่เกิดราศีเมถุนอาจรู้สึกว่าเรื่องเงินยังไม่ค่อยนิ่ง รายจ่ายมาก รายได้ไม่สมดุล บางครั้งลงทุนไปแล้วไม่ได้กำไร หรือมีเรื่องให้เสียเงินกับสิ่งไม่จำเป็น แต่พลังดวงชะตาจะเปลี่ยนไปมากในครึ่งปีหลัง 2568 เพราะการโคจรของดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวศุกร์จะเปิดทางให้ราศีเมถุน เข้าสู่จังหวะแห่งการฟื้นตัว การร่ำรวย และการได้โชคก้อนใหญ่ ดวงดาวการเงินเปิดทางกว้าง จะมีโอกาสได้เงินก้อน เงินแบบไม่คาดคิด การลงทุนหรือธุรกิจที่เคยติดขัด จะเริ่มหมุนเงินคล่องขึ้น ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนท่านให้กลายเป็นผู้มั่งคั่งแบบไม่ทันตั้งตัว จากคำทนายล่าสุดโดยหมอปลายพรายกระซิบ หมอช้างทศพรศรีตุลา และอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มีการยืนยันตรงกันว่า ราศีนี้กำลังเดินเข้าสู่วาระแห่งการเปิดประตูทรัพย์ขนาดใหญ่ โชคใหญ่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เงินก้อนโตไหลเข้าชนิดที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง บางท่านกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีจากเลขชุดเดียว บางท่านจะมีคนหยิบยื่นทรัพย์สินแบบที่ไม่ต้องเอ่ยปากขอ โชคลาภที่รอมาเนิ่นนานกำลังจะเดินเข้าบ้าน ท่านกำลังอยู่ในจังหวะที่เลขมงคลจะถูกนำพาเข้ามาหาท่านเอง ท่านไม่ต้องวิ่งตามหาโชค เพราะโชคจะวิ่งตามหาท่าน การเงินจากหลายทางหลั่งไหลเหมือนน้ำป่า ไม่ว่าจะเป็นจากงานหลัก งานเสริม หรือแม้แต่การลงทุนที่เคยหยุดนิ่ง กลับมาฟื้นคืนอย่างเหนือความคาดหมาย หากท่านเคยคิดว่าตนไม่มีดวงเรื่องเงิน ต่อจากนี้ไปต้องเปลี่ยนความคิดโดยสิ้นเชิง หมอปลายกล่าวไว้ว่า ช่วงกลางเดือนนี้ ท่านจะได้รับสัญญาณบางอย่างที่บอกให้รู้ว่า โชคกำลังจะมา ไม่ว่าจะเป็นการพบคนชื่อเดิมซ้ำกันหลายครั้ง เห็นเลขบางเลขบ่อยผิดปกติ หรือแม้แต่ได้ยินเสียงกระซิบในใจ ให้ซื้อเลขแบบไม่ทันคิด ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคำเตือนล่วงหน้าจากพลังแห่งดวงดาว ที่ส่งตรงมาถึงท่าน โดยไม่ต้องรอฤกษ์ไม่ต้องจุดธูปท่านเพียงแค่เปิดใจ แล้วจะได้พบว่า โชคไม่ได้อยู่ไกล หมอช้างยังเสริมว่า ดาวการเงินของราศีนี้หมุนเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่า ทรัพย์พิเศษ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการถูกรางวัล หรือได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เหมาะกับการลองเสี่ยงโชคโดยเฉพาะในช่วงหลังกลางเดือนขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องลงทุนมาก แต่มีโอกาสได้กลับคืนแบบทวีคูณ แค่เดินผ่านแผงหวยก็มีโอกาสเจอเลขที่จะเปลี่ยนชีวิต บางท่านอาจมีเพื่อนเก่า โทรมาแนะนำช่องทางสร้างรายได้แบบพารวยจริง หมอช้างย้ำว่า อย่าปฏิเสธเด็ดขาดหากมีคนชวนให้ลงทุนหรือจับมือทำอะไรใหม่ๆ เพราะนั่นคือกุญแจที่ปลดล็อกเงินล้าน อาจารย์ลักษณ์กล่าวชัดว่า ช่วงเวลานี้ถือเป็นฤกษ์เศรษฐีเปิดประตูทรัพย์ประจำปีซึ่งไม่บ่อยครั้ง ราศีนี้จะได้รับผลดีจากดวงดาวการเงินที่โคจรเข้าทับลัคนาโดยตรง หมายถึงเงินก้อนใหญ่ที่เคยเป็นเพียงความหวัง จะกลายเป็นเรื่องจริงแบบทันตา เหมาะกับการขยับขยายธุรกิจ ลองเสี่ยงลงทุน หรือแม้แต่หยิบเลขท้าย2ตัวมาเล่นก็ยังพาถูกรางวัล ความโชคดีไม่ได้อยู่ที่ดวงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การกล้าคว้าโอกาสในช่วงเวลาถูกต้อง และเวลานั้นมาถึงแล้ว ย้ำชัดอีกครั้งว่า ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ดวงการเงินกำลังพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ แบบไม่ต้องใช้แรงเยอะก็ได้เงินมา มีคนหยิบยื่นโอกาสทางธุรกิจ การค้าขายเริ่มมีคนติดตาม การงานนำเงินมาแบบลื่นไหล งานเก่าก็ได้เงิน งานใหม่ก็เข้ามา งานเสริมก็เปหนัก แถมยังมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ระดับเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ เปลี่ยนชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการเชื่อมั่นในตนเองและลงมืออย่างมั่นคง
ท่านใดที่เกิดในราศีเมถุน ดวงการเงินประจำเดือนนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่หลายท่านจะต้องหยุดฟังให้จบ เพราะคำทำนายครั้งนี้มาจากสุดยอดโหราศาสตร์ชื่อดังของประเทศไทย ทั้งหมอปลาย พรายกระซิบ หมอช้าง ทศพรศรีตุลา และอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ที่ต่างลงความเห็นว่า ราศีเมถุนเดือนนี้ เงินจะไหลมาเทมาแบบไม่หยุด เหมือนเปิดประตูทรัพย์ใหญ่ที่รอคอยมานาน ท่านกำลังจะได้พบกับกระแสเงินสดแบบไม่คาดฝัน เงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามาอย่างเหลือเชื่อ และการเงินของท่านกำลังจะเปลี่ยนสถานะชีวิต จากปกติธรรมดาเป็นว่าที่มหาเศรษฐีแบบเงียบๆ คนอื่นไม่ทันตั้งตัว ท่านกำลังจะได้จับเงินล้านจากสิ่งที่เคยทำไว้ เงินปังแบบพุ่งไม่หยุด หมอปลายพรายกระซิบเผยว่า การเงินของราศีเมถุนในเดือนนี้ จะมีสิ่งที่เหมือนเป็นคำว่า ฟ้าลิขิต ใครที่ทำธุรกิจหรือมีงานส่วนตัว ท่านกำลังจะเข้าสู่จังหวะที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุด เงินสดในบัญชีขยับขึ้นรายวัน มียอดขายที่สูงเกินคาด มีดีลใหญ่ที่ปิดได้แบบไม่ต้องต่อรอง และที่น่าขนลุกคือ งานเก่าที่เคยทำไว้ จะกลายเป็นทรัพย์ใหญ่ที่ย้อนกลับมาให้โชคเหมือนเป็นเงินที่ไหลมาแบบค้างท่อแล้วตอนนี้ท่อแตก ใครที่มีสินค้าค้างสต็อก หรือรอการตอบรับจากลูกค้าเก่า สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นเงินก้อนแบบทันตา เงินเข้าทั้งในในและนอกประเทศ ยอดที่หายไปจะกลับมาพร้อมยอดเพิ่มแบบฟ้าประทานคำว่ารวยจะเป็นคำที่ท่านได้ยินบ่อยที่สุดจากปากคนรอบตัว และสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดคือ อาจมีการได้เงินจากงานที่ท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เงินอีกด้วย เช่นลูกค้าเก่ากลับมาจ่ายย้อนหลัง หรือมีคนโอนเงินผิดเข้ามา แต่กลับกลายเป็นการเปิดโอกาสใหม่อย่างน่าเหลือเชื่อ หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยว่า ผู้ที่เกิดในราศีเมถุนที่ทำงานประจำจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสที่ไม่เคยคาดหวัง การได้รับเงินพิเศษ หรือเงินตกเบิกที่ลืมไปแล้ว รายรับพิเศษจะมาจากโครงการที่ท่านเคยมีส่วนร่วมไว้แบบเงียบๆ แล้วจู่ๆผู้บริหารจะพูดชื่อท่านขึ้นมาในที่ประชุม พร้อมกับประกาศเงินพิเศษที่รออยู่ ท่านอาจได้งานใหม่ที่เงินเดือนสูงขึ้น หรือไม่ก็มีโอกาสโยกย้ายไปยังตำแหน่งที่รายได้มากขึ้น เงินเดือนที่เพิ่มไม่ใช่หลักพัน แต่บางท่านจะได้เป็นหลักหมื่นอย่างไม่คาดคิด ส่วนที่น่าขนลุกคือ ท่านอาจมีโอกาสได้จับเงินแสนจากการถูกหวยรางวัลใหญ่ในช่วงกลางเดือน ซึ่งตรงกับคำทำนายของอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ว่า เงินรางวัลจากการเสี่ยงโชค จะมาช่วยเสริมดวงการงานให้พุ่งไปอีกขั้น ท่านจะกลายเป็นคนที่คนในออฟฟิศเริ่มพูดถึงว่าทำไมจู่ๆถึงมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หากท่านเป็นเจ้าของร้านค้า พ่อค้าแม่ค้า หรือนักขายสายตรง หมอปลายทำนายว่าท่านจะเจอลูกค้าใหม่ที่สั่งซื้อแบบรวดเดียวเป็นเงินก้อน ลูกค้าที่เคยปฏิเสธ จะกลับมาซื้อแบบเหมาร้าน รายได้แต่ละวันจะมากจนต้องนับเงินหลายรอบ หรือใช้เครื่องนับเงินแทนมือคำว่าค้าขายเงียบจะหายไปแบบไร้ร่องรอย ท่านจะมีลูกค้าติดต่อมาหาเอง โดยไม่ต้องลงโฆษณาหรือออกแรงโปรโมทใด ๆ และที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นคือ มีคนอยากซื้อธุรกิจของท่าน หรือเสนอโอกาสลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ทันที ภายใน 7 วันหลังจากนี้ จะมีข่าวการเงินที่ทำให้ท่านแทบวางมือถือไม่ลง โอนเงินเข้าแบบทีจนระบบธนาคารต้องแจ้งเตือน และมีแนวโน้มว่าท่านอาจได้โชคซ้อนจากการได้รับของขวัญที่แปลงเป็นเงินสดได้ทันที เช่น ทองคำของมีค่า หรือของที่มีราคาหลักหมื่นขึ้นไป
ใครที่ทำครบทั้ง 5 ข้อนี้ ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากปกติเป็นพุ่งทะยานแบบเกินคาด จากที่เคยฝืดเคืองจะกลายเป็นลื่นไหลทุกเรื่อง จากที่เคยต้องรอคอยจะได้ก่อนแบบไม่ต้องร้องขอ จากที่เคยมีอุปสรรคจะเปิดทางราบเรียบ โชคลาภจะวิ่งหาท่านเองแม้ไม่ออกแรง และเส้นทางรวยจะชัดเจนจนใครก็หยุดไม่ได้ เคล็ดลับการเสริมดวงประจำเดือนนี้สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ 1. คาถาเปิดโชคก้อนใหญ่ เปลี่ยนการเงินให้พุ่งแรงทันตา เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ควรสวดคาถามหาลาภหลวงพ่อรวย เพื่อกระตุ้นกระแสเงินและลาภลอยให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง บทสวด สัมพุทเทจัตตาโรทวนหน้า สัมพุทเทปัจเจเวกขณา สัมพุทเทอนุตตโร สัมพุทเทสัพพโลกนาถัง ให้สวด9จบทุกเช้าหลังล้างหน้าและไหว้พระ โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภ เงินทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย และมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกทิศทาง ผลจะเริ่มชัดภายใน 7 วัน เช่น มีคนชวนทำงาน ได้ลาภเล็กๆจากตัวเลข หรือมีลูกค้ารายใหม่ติดต่อมา 2. วัตถุมงคลประจำราศีสิงห์ที่ควรพกในเดือนนี้เพื่อหนุนดวง เดือนนี้ท่านควรพกพระศรีวลี หรือหลวงพ่อโสธรที่ผ่านการปลุกเสกจากวัดสายพุทธแท้ ให้พกใกล้หัวใจเสมอ และก่อนออกจากบ้านให้กล่าวว่า ขออานุภาพพระคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้ามีโชค มีงาน มีเงิน และมีผู้คนเมตตาสนับสนุน พลังของพระจะช่วยให้ท่านมีเสน่ห์ด้านการพูดคุย เจรจาปิดงานง่ายขึ้น เงินเข้าตามนัด หรือได้โอกาสใหม่แบบไม่คาดคิด 3. ทำบุญด้วยสิ่งของที่ผู้ยากไร้ขาดแคลน เพื่อเร่งผลบุญทางการเงิน ให้เลือกมอบข้าวสาร อาหารแห้ง นมผงเด็ก ผ้าอ้อมผู้สูงอายุ หรือยารักษาโรคพื้นฐาน ให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้า มูลนิธิคนพิการ หรือบ้านพักคนชรา ก่อนมอบให้กล่าวในใจว่า ขอให้บุญครั้งนี้เปิดประตูทรัพย์ให้ข้าพเจ้ามีเงินทองเหลือใช้ และได้รับโชคใหญ่โดยเร็ว บุญนี้จะช่วยล้างพลังติดขัดทางการเงิน และจะเห็นผลในรูปแบบโชคลาภแบบไม่ตั้งใจ เช่นมีคนมอบเงินให้ ได้ค่าตอบแทนพิเศษ หรือถูกหวยรางวัลเล็กๆ 4. จุดธูป9ดองกลางแจ้งขอขมาพระรัตนตรัย ล้างเคราะห์ เปิดทางรวย ให้ทำในวันพระหรือวันพฤหัสตอนเช้า จุดธูป9ดองกลางแจ้ง หันหน้าไปทิศตะวันออก กราบ3 ครั้ง แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมาแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา หรือใจ ขอให้ท่านเมตตาเปิดทางโชค เปิดทางเงิน เปิดทางบุญให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ จากนั้นให้นั่งสงบนิ่ง3 นาที แล้วพนมมือแตะหน้าผาก เพื่อเป็นการปลุกพลังบุญในตัว วิธีนี้จะช่วยให้เรื่องที่ติดขัดคลี่คลาย โชคเริ่มเข้ามา และการเงินขยับขึ้นอย่างรวดเร็ว 5. สวดพาหุงมหากาคู่กับถวายดอกไม้หอม เพื่อเร่งบุญสูงสุดของเดือน ให้เตรียมดอกมะลิ ดอกบัว น้ำอบไทย เทียน และธูปวางหน้าพระพุทธรูปในบ้าน สวดพาหุงมหากาหนึ่งจบในวันพระหรือวันดี พร้อมตั้งจิตว่า ขอให้ชัยชนะของพระพุทธองค์ ส่งผลให้ข้าพเจ้าชนะความจน ชนะอุปสรรค และได้โชคใหญ่โดยเร็ว ถ้าทำต่อเนื่อง3ครั้งในเดือนนี้ โอกาสสูงที่จะได้รับข่าวดีทางการเงิน งาน หรือแม้แต่ลาภลอย นี่คือเดือนที่ดวงของท่านพร้อมรับโชคใหญ่ หากทำครบทั้ง 5 ข้อ ท่านจะรู้สึกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนอย่างชัดเจน เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย โอกาสดีหลั่งไหล และความมั่งคั่งจะเริ่มตั้งหลักอย่างมั่นคง เดือนนี้ไม่ใช่เดือนธรรมดา แต่คือเดือนทองของราศีสิงห์ที่พร้อมให้ท่านปลดล็อกโชคด้วยมือของตัวเอง เริ่มก่อน เห็นผลก่อน และรับทรัพย์ก่อนใคร
บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีนี้นั้น เป็นคนที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เอง ตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอา 5 เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม 5 เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านยังดวงตก ดวงยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่าน จากที่ดวงร้ายจะกลับกลายเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่ามาหาท่านบ้าง วิธีแก้กรรมข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่างทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดเสียทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 2 คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปดให้ทำได้ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์ ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 3 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองไปกันหมดทุกอย่าง เงินทองจังหลั่งไหลมาเทมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ถ้านั่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตามผ้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่ง ไม่เคยมี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำนาย การพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์ เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทอง ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา